รูปหล่อหลวงพ่อแช่ม รุ่นบูชาครูศิษย์สร้างถวายบูชาครู เนื้อนวโลหะอุดผงพุทธคุณสร้างเพียงหนึ่งร้อยแปดองค์ มวลสารศักดิ์สิทธิ์จากพระเครื่อง และพระบูชาเก่า และทองคำแท้มากมายหลายยุคมาผสม เป็นมวลสาร โดยมีหลวงพ่อเจริญ วัดกลางเก่า ตำบลตรอกนอง อำเภอขลุงจันทบุรี และเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นร่วมอธิษฐาน จิตปลุกเสกอย่างเข้มขลัง เมื่อหลวงพ่อแช่ม วัดฉลองจังหวัดภูเก็ตมรณภาพ ของที่ท่านสร้างก็หมดไปจากวัดอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะรูปหล่อสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ซึ่งถือเป็นตัวแทนของท่านก็หาไม่ได้ ปัจจุบันหายากไม่ค่อยพบเห็น ในการสร้างครั้งนี้ ทีมงานได้จัดสร้างรูปหล่อหลวงพ่อแช่มตามแบบฉบับปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เพื่อระลึกถึงครูบาอาจารย์แห่งวัดฉลองถอดแบบได้สวยงามไม่แพ้รุ่นแรกเนื้อหาเข้มข้นกว่ารุ่นแรก เพื่อสนองความประสงค์ที่ใช้แล้ว ดีไม่แพ้ของเก่า หลวงพ่อเจริญ วัดกลางเก่า ตำบลตรอกนอง อำเภอขลุง จันทบุรี ท่านมีพระเวทวิทยาคมที่กล้าแกร่ง มีวิชาอาคมสุดเข้มขลัง วัตถุมงคลที่หลวงพ่อเจริญสร้างขึ้น และทำการปลุกเสกนั้นเป็นที่ทราบกันดี ในหมู่ลูกศิษย์ลูกหา และผู้ที่ศรัทธา หลวงพ่อเจริญว่าเป็นสุดยอดของดี เป็นสุดยอดแห่งวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นเพื่อหวังผลทางด้านพุทธคุณชนิดที่แรงมาก เห็นผลและหวังพึ่งพุทธคุณได้แน่นอน ผู้ที่ใช้บูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเจริญ ต่างมีประสบการณ์ให้เห็นกันทุกคน เป็นที่เล่าขานกันถึงความศักดิ์สิทธิ์ในมหาพุทธานุภาพที่หลวงพ่อเจริญปลุกเสกไว้ในวัตถุมงคล ให้เป็นสมบัติแก่ลูกหลานสืบไป ชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่ได้นำมาร่วมหล่อหลวงพ่อแช่ม วัดฉลองนี้มีมากมาย เหลือคณานับได้ ด้วยเหตุนี้จึงไม่สามารถระบุรายละเอียดได้จนครบ ยังมีอีกมากที่ไม่ได้กล่าวรายละเอียดปลีกย่อยลงไป ทางทีมงานได้นำชนวน มวลสารทั้งหมดมาหล่อหลอมแล้วรีดโดยนำไปให้เกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นผลัดกันจารอักขระหลายครั้ง จากนั้นนำมาสร้างเป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่ม กระแสพลังของรูปหล่อหลวงพ่อแช่ม วัดฉลองจอ ภูเก็ตมีมากนักผู้ที่มีบุญวาสนาได้ครอบครองจงเก็บรักษาไว้ให้เป็นมรดกตกทอดต่อไป เมื่อเททองเสร็จ จากนั้นนำไปปลุกเสกอีกครั้ง โดยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นทำพิธีปลุกเสกอย่างเข้มขลัง และได้อัญเชิญดวงวิญญาณหลวงพ่อแช่ม วัดฉลอง มาทรงอธิษฐานจิตให้พระทุกองค์ มีพุทธานุภาพไม่แพ้ของเก่า พระเถระครูบาอาจารย์ที่อธิษฐานจิต หนึ่ง หลวงพ่อเพิ่ม วัดป้อมแก้ว จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปลุกเสก สอง หลวงพ่อยวง วัดหน้าต่างในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปลุกเสก สาม หลวงพ่อสมบุญ วัดลำพันบอง จังหวัดสุพรรณบุรี ปลุกเสก สี่ หลวงพ่อพิมพ์ วัดพริกสวรรค์ จังหวัดพิจิตร ปลุกเสก ห้า พิธีการ นำวัตถุมงคล ไปวางไว้ที่หน้ารูปปั้น หลวงพ่อเงิน วัดบางคลานพิจิตร บอกกล่าว ท่าน ในการสร้างขอบารมี หก หลวงพ่อหวานวัดคลองคุณ จังหวัดพิจิตร ปลุกเสก เจ็ด หลวงพ่อเอื้อน วัดวังแดงใต้จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปลุกเสก แปด หลวงพ่อแม้น วัดหน้าต่างนอก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปลุกเสก เก้า หลวงพ่อทวน วัดโป่งยาง จังหวัดจันทบุรี ปลุกเสก สิบ หลวงปู่ฟู วัดบางสมัคร จังหวัดฉะเชิงเทรา ปลุกเสก สิบเอ็ด หลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่ จังหวัดระยอง ปลุกเสก สิบสอง หลวงพ่อวิชาวัดชอนทุเรียน จังหวัดนครสวรรค์ ปลุกเสก สิบสาม หลวงพ่อทวน วัดปากคลองมะขามเท่า จังหวัดชัยนาท ปลุกเสก สิบสี่ หลวงพ่อเจริญ วัดกลางเก่า จังหวัดจันทบุรี ปลุกเสกตลอดไตรมาส ปลุกเสกสามเดือนเต็ม สิบห้า เข้าพิธีปลุกเสก พระเครื่องหลวงปู่ทิมในพระอุโบสถวัดสามัคคีธรรมวัดอีแงว หลวงพ่อสินอุปถัมภ์ ร่วมสร้างพระอุโบสถ อำเภอกลุง จันทบุรี มีเกจิร่วมปลุกเสกดังนี้ หลวงพ่อสินวัดละหารใหญ่ จังหวัดระยองปลุกเสก หลวงพ่อสวาท วัดอ่าวหมู จังหวัดจันทบุรีปลุกเสก หลวงพ่อโสด วัดเขาหินโค้ง จังหวัดจันทบุรีปลุกเสก หลวงอ่องวัดเขาวงกฏ จังหวัดจันทบุรีปลุกเสก สิบหก เข้าพิธีไหว้ครู โยงสายสิญจน์ขอบารมีหลวงพ่อคง สุวรรณโน วัดวังสับรถจันทบุรี ในวันเพ็ญเดือนสิบสอง หลานท่าน พ่อคงผู้ได้รับการครอบครูจากท่านพ่อคง หมอเนียงเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลให้ สิบเจ็ด กงเตืองวัดคลองจาก จังหวัดตราด ปลุกเสก สิบแปด หลวงพ่อเตี้ย วัดเขาสมิง จังหวัดตราดปลุกเสก สิบเก้า พิธีการ นำวัตถุมงคลทั้งหมด แช่น้ำ อาบแสงจันทร์เพ็ญเดือนสิบสองตอนเที่ยงคืน โยงสายสิญจน์จากรูปหล่อหลวงปู่ทิมขอบารมี ยี่สิบ หลวงพ่อตุด วัดธรรมถาวร จังหวัดชุมพร ปลุกเสก ยี่สิบเอ็ด หลวงพ่อแก้ว วัดช่องลม จังหวัดชุมพร ปลุกเสก ยี่สิบสอง หลวงปู่ล้าน วัดขนาย จังหวัดสุราษฎร์ธานีปลุกเสก ยี่สิบสาม หลวงปู่อิม วัดทุ่งนาใหม่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ปลุกเสก ยี่สิบสี่ คานวาด อาจารย์เปลี่ยน หัตยานนท์ ศิษย์ครอบครูเขาออ ทำพิธีปลุกเสก อัญเชิญขอบารมีพระท่านปรมาจารย์ เขาออ ร่วมประสิทธิคุณ และดวงวิญญาณ หลวงพ่อปานปานธรรมโม ประทับส่งลงมาเมตตาปลุกเสก ยี่สิบห้า หลวงพ่อผ่องวัดแจ้งจังหวัดพัทลุงปลุกเสก ยี่สิบหก พระอาจารย์เอียด วัดโคกแย้ม จังหวัดพัทลุงปลุกเสก ยี่สิบเจ็ด หลวงปู่แก้ววัดสะพานไม้แก่น จังหวัดสงขลาปลุกเสก ยี่สิบแปด พระอาจารย์สูตร วัดในเต่าจังหวัดตรังปลุกเสก ยี่สิบเก้า พิธีการ นำวัตถุมงคล รูปหล่อหลวงพ่อแช่ม ไปวางที่รูปเหมือนปั้นในพระวิหารหลวง พ่อแช่ม วัดฉลอง จังหวัดภูเก็ตเพื่อบอกกล่าวท่านขอบารมี สามสิบ พิธีการ บอกกล่าวหลวงปู่ทิมอีกครั้งก่อนจัดส่งผู้จอง โดยโยงสายสิญจน์ไปยังกองวัตถุมงคลทั้งหมด เหตุที่ทางทีมงานสร้างพระเพื่อร่วมสมทบ ทุนสร้างพระวิหารจตุลมุข วัดกลางเก่า และให้พุทธศาสนิกชนทั่วไป ได้ร่วมสร้างบุญบารมี สั่งสมไว้เพื่อเป็นทุนบุญ ต่อไปในภายภาคหน้า ทุกสิ่งเกิดขึ้นได้ ก็เพราะบุญมนุษย์ เกิดมาได้ก็เพราะบุญเจอกันได้ก็เพราะบุญ เมื่อบุญมาถึงแล้ว ให้พิจารณา เพื่อเป็นสติระลึกชอบว่า บุญใดทำแล้วไม่เสื่อม จึงมาอนุโมทนาบอกบุญ ในการครั้งนี้ เพื่อความเป็นไป และความเจริญรุ่งเรืองในกิจการงาน และการดำเนินชีวิต มีสติ พึงรู้ชอบ เจริญสุขเจริญธรรมทุกๆท่าน การทำพระให้คนบูชานี่ว่ายากแล้วทำพระให้บริสุทธิ์ยากยิ่งอีก มวลสารทั้งกรรมวิธีฤกษ์ยาม เป็นสำคัญวัตถุประสงค์ไซนั้นเป็นตัวรอง ทำให้อยู่ทำให้เป็นทำให้เย็นทำให้ตายล้วนมากมายวิถีค่อยทำค่อยๆ สร้างล้วนสำริดสำเร็จสมประสงค์ ในการปลุกเสก มวลสาร ได้อัญเชิญดวงวิญญาณครูบาอาจารย์เจ้าของมวลสารมาร่วมอธิษฐาน จิตอภอำนวยอวยพรให้พระชุดนี้ ดีทุกๆด้าน สมกับความตั้งใจของผู้สร้าง เพื่อให้ของดีอยู่คู่เมืองไทยตลอดไป และเป็นการช่วยสืบทอด และต่อยอดพระพุทธศาสนาสืบไป ด้วยบุญบารมีที่ท่านทั้งหลาย ได้นำปัจจัยมาเช่าพระชุดนี้ ทางทีมงานจะได้นำไปร่วมสมทบทุนสร้างพระวิหารจตุลมุข วัดกลางเก่า สำหรับวัดแห่งนี้เป็นวัดที่อยู่นอกตัวเมือง อยู่ห่างไกล จึงไม่ค่อยมีปัจจัยในการบูรณวัด รูปหล่อหลวงพ่อแช่มรุ่นบูชาครู มีคุณวิเศษมากนัก ความว่าหมื่นเทวดา ก็มารักษาทุกค่ำเช้า แคล้วคลาด ปลอดภัย สำเร็จรวยเร็วทันใจ ค้ำคุณหาที่สุดมิได้ หมื่นเทวดามารักษา คือ เป็นที่รักของเทวดาทั้งหลาย ทั้งอินทร์ พรหมยมมนุษย์ ล้วนมีความสิเนหาเมตตา ช่วยอำนวยช่วยอุปถัมภ์ในทุกประการ จะเป็นผู้เลิศล้ำปราศจากพยันตรายทั้งปวง อุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งหลาย ภัยใดที่เกิดแล้ว ก็จะช่วยระงับดับไป ภัยใดยังไม่เกิดก็จะแคล้วคลาดทุกประการ จะเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยลาภ คือสิ่งที่ได้มา โดยไม่คาดคิด จากประดังมาดุจสายทาน ไม่มีสิ้นสูญสุดเลย จะเป็นผู้เจริญด้วยยศ คือ เป็นที่เคารพนับถือของคนทั้งหลาย เมื่อเข้ารณรงค์สงครามแม้ลูกปืน จะมาเป็นหาฝนมิอาจจะระคายผิวผู้นั้นเลย